สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผม เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะหลังจากที่เก่ามาเชียร์ได้เปิดตัว พ่อดอกคูณ เป็นเลข ปักหลักร้อยสิบหน่วยครับพี่น้องเนาะสายบนครับพี่น้องที่ก็คงจะได้เห็น ที่ลงคลิปไปครับผมมื่อนี้เพิ่นจะมา ย้ำโค้งสุดท้ายให้เด้อครับผม จริงๆเลขพ่อกะ บ่หลายคู่ครับพี่น้องเนาะนี่ ร้อยสิบหน่วยพ่อดอกคูณเลขปักหลักบนครับผมตรงๆเพิ่นให้ศูนย์หากับศูนย์หกครับผม คลิปแรกที่ลงไปครับ เอาจังใดก็ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นกับพึ่งมาแล้วก็ผลงานของเพิ่นกับบ่ท่านใด พี่น้อง เอฟ ซี กับท่านได้เห็นเก่ามาเชียร์คือกันแต่ว่าเพิ่นว่า เลขของเพิ่นเข้าทุกงวดเด้อครับผมเข้าทุกงวด ที่ลงคลิปไปครับพี่น้องนี่ เอาโค้งสุดท้ายครับผมเพิ่นจะมีเลขสามตัวให้บ่ครับพี่น้องเนาะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อดอกคูณครับผมเพิ่นอยู่ทางขอนแก่นเด้อครับผมเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อดอกคูณครับไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข สายบนเลขปักหลักกันเลยครับ พ่อครับ ก็มาเชียร์สวัสดีพ่อดอกคูณครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
ครับพ่อ เอาพ่อ โทรหาด่วนครับผม โค้งสุดท้ายบอกครับผม
ครับผม
เป็นยังไงพ่อโค้งสุดท้ายครับมีที่เด็ดตัวใดนอครับผม
โค้งสุดท้ายสามตัวตรงสองตัวตรง
อ๋อ จะจัดสามตัวให้ครับผม
เอาเลขวิ่งเลขวิ่งบนก่อน
สามตัว สรุปวิ่งบนมาแล้วนะครับผม
ครับผม
วิ่งบน
วิ่งบนห้าครับหก
สรุปก็คือยังอยู่ในตัวเด่นสิบหน่วยครับผม
ครับผม
ห้ากับหก
เด่นห้ารองหก
เด่นห้ารองหกครับผมขีดเส้นใต้ที่ห้า
สองตัวบน ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
ร่องศูนย์หก
อืม เหมือนเดิมครับผม นี่ครับผม
กันเบิ้ลศูนย์ศูนย์ห้าหกหก
ศูนย์ศูนย์ ห้าห้า หกหก
แล้วสามตัวบนมันมีอยู่สี่สี่ชุด
ครับพ่อ
มันที่มีสองศูนย์ห้า
สองศูนย์ห้า
สามศูนย์ห้า
สามศูนย์ห้า
เจ็ดศูนย์ห้า
เจ็ดศูนย์ห้า
แปดศูนย์ห้า
แปดศูนย์ห้า
เด่นอยู่สองชุด
ครับพ่อ
สองศูนย์ห้า
ครับ
สามศูนย์ห้า
สองศูนย์ห้าสามศูนย์ห้า
ตัวร่องเจ็ดศูนย์ห้าแปดศูนย์ห้า
ครับผม
เลขบนมีแค่นี้ มีเลขล่างนั่นในคลิปนี่
พอมีเหล็กล่างให้พ่อมั้ครับผม
มีมีเลขล่างหายน้ำ
ครับพ่อ
วิ่งล่างสี่กับเก้า
วิ่งล่างสี่กับเก้าครับผม
เด่นสี่ร่องเก้า
ครับผม เด่นสี่รองเก้าครับ
สองตัวล่างนี้ชุดเต็มมันจะมีอยู่แปดชุด
ครับผม
ตัวสิเน้นในสี่ชุด
ครับพ่อ
มันจะมีสี่ศูนย์
สี่ศูนย์
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
สี่ห้า
สี่ห้า
สี่หก
สี่หก
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เก้าห้า
เก้าห้า
เก้าหก
เก้าหกครับผม ครับ
เน้นหลักสี่ร่องหลักเก้า
เน้นสี่รองเก้าครับผมเลขลางพลพึ่งมาบอกในคลิปโค้งสุดท้ายได้ครับผม ครับ เน้นสี่รองเก้า
แล้วเลข สี่กับเลขเก้านี้ ขันสี่มาเก้าสิบ่มาขันเก้ามาสี่สิบ่มา
อย่าซื้อใส่กันบ่พ่อ
กันว่าสี่สี่เก้าเก้าสี่จะซื้อใส่กัน
โอ้ ตัวเด่นพอสิบ่กอดข้อกัน
บ่กอด
เป็นบางงวดบ่พ่อ
บ่กอดเลยล่ะแต่ว่ากันเบิ้ลไว้น้ำสี่สี่เก้าเก้า
ครับผม สี่สี่เก้าเก้า สี่กับเก้าครับผม สี่รองเก้า
แล้วแล้วแล้วมันสิมีเลขดับบนดับล่างให้ให้สิบหกชุด
โอ้ รับบนรับล่าง
สิบหกชุดนี่มันจะเป็นเลขชุดเดียวกันเลย
ครับ
ดับทั้งบนดับทั้งล่าง
ครับ
มันจะมีสองสอง
สองสองครับผม
สองสาม
สองสาม
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สองแปด
สองแปด
สามสอง
สามสอง
สามสาม
สามสาม
สามเจ็ด
สามเจ็ด
สามแปด
สามแปด
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดครับ
แปดสอง
แปดสอง
แปดสาม
แปดสาม
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
แปดแปด
แปดแปดครับ
รวมเป็นสิบหกชุด
สิบหกชุด
มันที่ดับ ดับบนดับล่างเลขสิบหกชุดนี่
ครับพ่อ
มันเป็นชุดเดียวกัน
ครับ เอา
แล้วเลขดับบนนี้
ซ่อมมังกรก็ได้ครับผม
เลขดับบนนี้ มันจะ มีสี่โต
ครับพ่อ
ดับบนมันมีสองมีสามมีเจ็ดมีแปด สองสามเจ็ดแปดนี่เย็บไปซื้อบนเลยให้ยะขันติดสองติดสามติดเจ็ดติดแปดนี่
อืม สิบหน่วยบ่พ่อ
สิบหน่วยแต่ว่าหลักร้อยไปได้
โอ้ลอย ลอยบ่เกี่ยว
หลักร้อยไปได้
ครับ
สิบหน่วยอย่างเดียว
สองสามเจ็ดแปด
แล้วก็รับล่างรับล่างดับล่างนี่ก็ตัวเดียวกันสองสามเจ็ดแปดอย่าไปซื้อ กันมีสองกันมีสามกันมีเจ็ดกันมีแปด
ครับ อืม
สิบหน่วย
ครับ
แล้วเลขเกิดบัดนี้นอกจากสี่ตัวนี้เลขเกิดมันจะมีศูนย์
ครับพ่อ
มีหนึ่ง
หนึ่ง
มีสี่มีห้า
มีสี่มีห้า
มีหกมีเก้า
ครับ
มันจะติดสิบหน่วยบนบัดนี้ เลขหกตัวนี่
บอแต่ว่าพอให้แล้วล่ะเอา ที่ว่าพอปักหลักให้ละ ศูนย์หนึ่งห้าหกเจ็ดครับผม
นั่นละมันตามนั่นละ เลขกลางก็คือกัน
ครับ ครับ
ศูนย์หนึ่งสี่ห้าหกเก้าจะไป อันมันเป็นสิบหน่วย
ครับ เอาลองเบิ่งครับผม
ลองเบิงลองเบิง
ลองเบิ่งก่อน
มีซ้ำนี่ละ
ครับว่าที่เด็ดของพอเด้อครับผม เอาก็ถือว่า พลิกโฟกัสไปที่เลขเกิดเด้อครับพี่น้องเนาะจะได้โชคได้ลาภไปน้ำกัน พอก็ย่ำตัวเก้าแล้วครับผมศูนย์ห้าศูนย์หก ครับก็จะมีเลขเบิ่นมาฝากแน่กันไว้แล้วครับสามตัวพร้อม นี่แหละครับแล้วก็พ่อ การันตีให้พี่น้องซี่นะพ่อครับผมที่ผ่านมาเป็นยังไงครับผมเลขของพ่ออีกครั้งหนึ่ง
มันก็เขาอยู่ได้ล่ะ
ครับผม เข่าครับพี่น้องเนาะ เข่าสองตัวบน ครับผม สองตัวล่างเดี๋ยวจะค่อยมาพิสูจน์ไปน้ำกันครับผม เอาเกามาแช่กะสิรบกวนพอดอกคูณสำนีเด้อครับพ่อ ครับ
ครับผม
ขอบพระคุณพอดอกคูณครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม เลขดับเกามาเชียร์จะบ่ได้เขียนลงไปเด้อครับผมครับ ให้พี่น้องพี่ซ่อมไว้เกามาเชียร์กับซ่อมเพื่อกันครับพี่น้องเนาะ จะบ่ได้เขียนลงครับ จะเอาแต่เลขเกิดของพอครับผมจะเอาแต่เลขเกิดของพอ เดี๋ยวไปสรุปแนวทางเลขของพอครับผมเพราะว่างวดนี้เพิ่นเพิ่มเติมมากคือ เลขสามตัวบนแล้วก็เลข เลขล่างนํครับผมเดี๋ยวไปสรุปนำกันครับผม เอาครับพี่น้องครับผมนี่คือคลิปแรกที่พอลงว่างตัวเลขให้ได้ครับผมนี่ร้อยสิบหน่วยครับ เพิ่นเน้นบนตรงๆคือศูนย์ห้าศูนย์หก โค้งสุดท้ายยังเหมือนเดิมเด้อครับผมเพิ่มเติมคือสามตัวบนครับ วิ่งห้ากับหกเน้นห้า สองตัวบนศูนย์ห้ารองศูนย์หกกันเบิ้ลศูนย์ศูนย์ห้าห้าหกหก สามตัวมีสองศูนย์ห้า สามศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ห้า แปดศูนย์ห้าครับผม เพิ่นแถมเลขล่างให้ครับพี่น้องเนาะเอาไปพิจารณาเบิ่งเลขดับให้ฟังเอาในคลิปเด้อครับผมก็มาเชียร์บ่ได้ลงให้ครับผม เลขล่างวิ่งล่างสี่กับเก้าเน้นสี่รองเก้า สองตัวล่างสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่หก เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าหก เน้นสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่หก ถ้าเบิ้ลเพราะว่าระวังสี่สี่เก้าเก้า เลขดับคู่ไม่มาด้วยกันเด้อครับผมสี่เก้าครับ นี่นะครับผมโค้งสุดท้ายพ่อดอกคูณพิจารณาเบิ้งครับพี่น้องเนาะเพิ่นมาใหม่ครับผม เอาท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยแล้วเงินไปนำกันในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสิบเก้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ